อุ้ยไม่เคยเจอมาเยอะขนาดนี้เลย
ลิซ่า
<laughs> สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะลิซ่าจ๋าเดี๋ยวพี่เป็นตัวแทนถามเวลาหนูตอบคำถามหนูมองกล้องกลางได้เลยครับ
ได้ค่ะ ขอ ใกล้กว่านี้ได้
เดี๋ยวพี่เป็นตัวแทนถามพี่ตะโกนดังๆแล้วแบบว่าเวลาตอบหนูตอบตรงกลางได้เลยมองกล้องกลางได้เลย
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะฮะโอเคเดี๋ยวให้ลิซ่าทักทายแฟนๆชาวไทยก่อนเลยครับผม
สวัสดีค่ะลิซ่านะคะ มาทักทายแฟนๆชาวไทยอีกแล้วค่ะ ก็คิดถึงทุกคนมากๆค่ะ
โอเคอยากให้ลิซ่านะครับพูดถึงความพิเศษและความรู้สึกของงานทั้งหมดในวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
วันนี้สนุกมากๆ แล้วก็ ร้องไห้ไปแล้วด้วยค่ะ เพราะว่าซึ้งมากๆ พี่ๆแฟนๆชาวไทยได้เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ special มากๆ เพราะเป็น fan meet up ครั้งแรกของลิซ่า ก็ขอบคุณที่ทุกคนมาให้กำลังใจค่ะ
ได้รับพลังความรักแบบอบอุ่นเลยไหมวันนี้
สุดๆเลยค่ะ
ที่สำคัญจุดเด่นลิซ่าคือรอยยิ้มครับผมอยากจะรู้ว่าเคล็ดลับอะไรของลิซ่าที่ทำให้ลิซ่าแบบยิ้มอย่างมั่นใจสดชื่นและมีเสน่ห์ขนาดนี้ครับ
ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องขอบอกว่าเป็น เพราะ Dentiste เพราะว่าหนูเชื่อว่าพอถ้าเรามีความมั่นใจในฟันในรอยยิ้มของเราแล้ว มันก็ ออกมาแบบอัตโนมัติค่ะ
อยาก how to หน่อย how to แบบรอยยิ้มแบบความมั่นใจของลิซ่าเป็นแบบไหนครับ
เมื่อกี้หนูแอบกินอาหารไปไม่รู้มีอะไรกันบ้าง
กินขนมไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้เลยฟันสวยแล้ว3
โอเค
2 1แชร์
<laughs>
แชร์ที่2แบบมั่นใจครับ3 2 1แชร์ที่3แบบคิ้วคิ้ว3 2 1โอลิฟอร์มากเลิศมากนะครับผมอยากให้พูดถึงเดนทิสเต้หน่อยครับผมนึกถึงเดนทิสเต้นึกถึงอะไรครับ
อุ้ย เขาที่ทำงานกับ Dentiste มา 3 ปีหนูนึกถึง Confidence Smile ค่ะ
ครับ
ใช่ Confidence Smile มันมาจาก inner
ครับ
หนูเชื่อว่าทุกคนมีรอยยิ้มที่สวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ถ้าเรามี inner ที่เรามั่นใจ confidence smile มันจะส่งผลให้ทุกคนมองเราแล้วเขาก็จะมีความสุขไปด้วย
แล้วหนูรู้สึกยังไงที่ได้ทำงานกับเดนทิสเต้ครับ
หนูดีใจมากเลยค่ะ เป็นปีที่ 3 แล้วครอบครัวน่ารักมาก
ครับ ครับ
อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ทำงานด้วยกันไปอีกเรื่อย
เห็นว่าเรามีส่วนร่วมกับแคมเปญล่าสุดด้วย
ๆ ใช่ค่ะใช่
หนูเติมไอเดียลงไปจ๊ะ
ด้วย ตอนนี้ position หนูเป็น แบบก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว เป็น boss lady แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มัน เชื่อมกับตัวหนูเองก็เลยเป็นคอนเซปต์นั้นออกมาค่ะ เป็น boss lady ที่มีความมั่นใจ confidence มากค่ะ
ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นผลงานตัวเอง
ดีใจค่ะชอบมากเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้ทำงานกับ พี่ๆทีมงานไทย ทุกคนมีความ professional แล้วก็ภาพวิดีโอออกมาสวยมากค่ะ
นะครับผมอยากจะ collab หรือว่าร่วมงานกับเดนทิสเต้ยังไงอีกบ้างครับสำหรับลิซ่าเอง
อุ๊ย อันนี้ต้องขอไปคิดดูก่อนค่ะ <laughs> รอดูว่าปีหน้าเราอินกับอะไร
ครับ
มากกว่าค่ะ เดี๋ยวต้องกลับไปคิด เดี๋ยวขอเตรียมตัว
ครับ
นิดนึง
ต้องรอลุ้นกันเนาะ
ใช่ค่ะ เราลุ้นกันดีกว่าค่ะ
โอเคแต่ว่า happy มีความสุขกับเดนทิสเต้มากๆ
ใช่ค่ะ รัก Dentiste I love Dentiste
โอเคอ่ะอยากให้ wrap up ทั้งปีนี้หน่อยอยากจะบอกว่าลิซ่าทำงานเยอะมากๆเลย
ใช่
ตลอดทั้งปีมีผลงานเยอะเป็นไงบ้างครับสำหรับปีนี้
ปีนี้ลุยงานหนักมากค่ะลุยงานหนักมาก มีผลงาน เยอะมาก มีซิงเกิล3ซิงเกิล แล้วก็ตอนนี้กำลัง เตรียมตัวอัลบั้ม full อัลบั้มครั้งแรกค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนู แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในสิ่งที่หนูเตรียมไว้ให้ค่ะ
เตรียมอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างครับสำหรับผลงานในปีหน้าครับลิซ่า
โอ้ย ก็จะมีอัลบั้มค่ะที่กำลังจะตามมานะคะ แล้วก็ การแสดงครั้งแรกของลิซ่าค่ะกับ The White Lotus ก็ หวังว่าทุกคน จะชื่นชอบในตัวน้องบุ๊กนะคะ
spoil เรื่องอัลบั้มเบาๆหน่อยได้ไหมครับผมก็ทำ spoil ได้ไหม
หนูไม่ชอบ spoil <laughs> ก็จะเป็น full album ค่ะ
ครับ
ก็จะมีเพลง เยอะก็
อยากฝากอะไรถึงลิลลี่บริงทั่วประเทศบ้างครับรวมถึงอยากให้อวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อยครับ
อ๋อ จริงๆแล้วหนูจะมาเขาน์ดาวน์
ครับ
กับแฟนๆชาวไทยของปีนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคน มาร่วมสนุกมาร่วมเขาน์ดาวน์กับหนูด้วย แล้วก็ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูต่อไปนะคะ หนู จะตั้งใจทำ ผลงานที่ดีให้ทุกคนภูมิใจค่ะ
ลิซ่าอวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
อยากให้อวยพรปีใหม่แฟนๆไทยทั่วไทยเลยครับ
โอ๊ยเดี๋ยวหนูมาอวยพร
อ๋อนี่ก็อวยพรวันนั้นเลยใช่ไหม
อวยพรวันนั้นเลยดีกว่าค่ะ
โอเค
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ครับผม โอเคขอบคุณครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับโอเคเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ